สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนศูนย์ถึงห้าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนศูนย์ถึงห้าได้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเรียนวันนี้นะคะ หนึ่ง ฝาขวดน้ำจำนวนห้าฝาค่ะ สอง ใบงานหรือกระดาษ เอ สี่ ที่วาดรูปแบบนี้นะคะ วาดตามคุณครูเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบฝาขวดน้ำขึ้นมาสามฝา แทนตัวนับสามตัวแบบนี้นะคะ จากนั้น นำฝาขวดน้ำสามฝานี้ไปวางในส่วนรวมแบบนี้นะคะ ในที่ใบงานนะคะ นักเรียนคิดว่าฝาขวดน้ำสามฝานี้สามารถแบ่งเป็นสองกองได้อย่างไรคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ แบบแรก เลื่อนตัวนับลงไปหนึ่งตัวก่อน เหลือตัวนับสองตัว เลื่อนตัวนับที่เหลืออีกสองตัวลงไปอีกส่วนหนึ่งแบบนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า สาม มีความสัมพันธ์กับจำนวนนับ หนึ่ง และ สอง เราเรียก สาม ว่า ส่วนรวม และเรียก หนึ่ง กับ สอง ว่าส่วนย่อยของ สาม นั่นเองค่ะ เอ๊ะ เราสามารถแยกตัวนับ สาม ได้แบบไหนอีกบ้างคะ ลองเลื่อนตัวนับสองตัวลงมาก่อน เหลือตัวนับอีกหนึ่งตัว เลื่อนมาอีกหนึ่งส่วนนะคะ จะเห็นได้ว่า สาม มีความสัมพันธ์กับจำนวน สอง และ หนึ่ง สาม เรียกว่าส่วนรวม สอง และ หนึ่ง เรียกว่าส่วนย่อยของ สาม นะคะ นักเรียนสามารถแยกจำนวนนับ สาม ได้แบบไหนอีกบ้างคะ สาม สามารถแยกได้เป็น ศูนย์ กับ สาม และ สาม สามารถแยกได้เป็น สาม กับ ศูนย์ ข้อต่อไปนี้ไม่มีจำนวนของส่วนรวมนะคะ มีแต่จำนวนของส่วนย่อย คือ สอง กับ สอง เอ๊ะ แล้วเราจะหาจำนวนในส่วนรวมได้อย่างไรดีคะ นักเรียนหยิบตัวนับขึ้นมาสองตัวนะคะ เอามาวางในส่วนย่อยของส่วนที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นหยิบตัวนับมาอีกสองตัวค่ะ เอามาวางในส่วนย่อยของส่วนที่สองแบบนี้นะคะ เราจะหาจำนวนในส่วนรวมได้อย่างไรคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะ เราจะเอาส่วนย่อยสองส่วนนั้นมารวมกันค่ะ สองฝากับสองฝารวมกัน ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ จากกิจกรรมวันนี้สรุปได้ว่าความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของสองจำนวนขึ้นไป เช่น ห้า อาจเขียนเป็น หนึ่ง กับ สี่ หรือ สอง กับ สาม หรือ ศูนย์ กับ ห้า นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดมีสองข้อใหญ่นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ